โอเค วันนี้กลับมาพบกับรายการ
โอ้ย
PanGGamer อีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะพามาตะลุย map ที่มีชื่อว่าอะไรวะ
ไม่รู้อ่านอังกฤษไม่ออก
ชื่อว่าอะไรครับ
อยู่กับผมคนเดิม
ยังไม่ไม่ทันได้อ่าน แล้วก็อยู่กับ
อยู่กับผมคนเดิม
เอ้า
มีแขกรับเชิญพิเศษคือคุณ
พี
เซนคน
เอาแขกรับเชิญพิเศษเฮ้ยไม่สนละออกก่อนละเจอ
กลับคุณนาย
ก็
ของดี
เอ้าก็ก็วันนี้มีสองคนไง
อ้าวแล้วคุณรีบเดินกันไปไหนทำไมล่ะครับ
ครับผม ผมแขกรับเชิญคนเดิมผมแขกรับ
เดี๋ยวขอ
ก็
เชิญคน
เสกนม
คุณอ่ะ
เดิม
ก่อนครับ
คนเดิมมาถูกแล้ว อันนี้ก็เป็นคนใหม่คือคุณพี
ก็ใช่ไงคนใหม่อยู่นู่น
คุณนายก็ได้ครับ เรียกนายก็ได้
เออเรียก
เรียกนายดีกว่า
ครับกลับมาแล้ว
คุณพี เรียกคุณพีตามเซนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ผมมีผมมีเหล็กผมมีเหล็กอยู่สิบอันเอ้ยผมมีเหล็กอยู่สองอันแอปเปิลอยู่สองอัน
เอามาจากไหนอ่ะ
diamond โอ้ก็มันอยู่ในกล่องข้างล่างเนี้ยเห็นเองอะ
เอ้านั่งเลยเฮ้ย
ไปไปไปลุยลุยลุย
ลุย เลเวลวันแมท
เวลหนึ่งเวลหนึ่ง
เป็นคณิตศาสตร์
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาคณิตศาสตร์แล้วอันนี้ผมไม่ยุ่งอันนี้ผมไม่ยุ่ง
เอาแล้วไม่รอ
อ่างั้น
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
เอ้ยผมขอผมขอผ
ทุกเค
กดกดกดทุบได้กดทุบได้
มขอผมขอ ผมขอขอ
โอ้
มีอะไรไหม
สองคูณ
อ่างั้นคุณเอาไปก่อน
โอ้โห
สองกับสี่คูณ
นั้นผมขอหมด
เดี๋ยวคิดให้
ห้าสิบ
น้องกำลังเก็บ
สอง
มันคืออะไรมันให้ทำว่าไงอะ
สองสองสี่
ก็คณิตศาสตร์ไง
นะ สิบสอง สิบสองห้า สองห้าเท่าไหร่วะจำไม่ได้วะสิบสองห้าหกสิบแล้วหกสิบห้ามาจากไหน
อุ้ยเปิดแล้วครับไม่ต้องนะผมเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอา โอ้โห
เก่งนะเนี่ยคุณเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย
มั่วมั่วผมเก่งผมมั่ว
รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้
เลเวลสองจัม
ก็นู่นไง
อุ้ยใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดขอปิดเป็นเพจฟู
นะเอ้ยเพิ่งเขา
ชูกาเค
แป๊บนึง
ให้จำ
ขอปิดโหมดแป๊บนึง
ชูกาเค
อุ้ยเคไอเซนยาผมขอ
โน่ของคอ
ไอเซน
อุ้ยอุ้ยโดนตบฆ่ามันเลย
พึ่ง
อ่าเรียบร้อย
ไม่มีอะไรเลยโอ้ยซอมบี้โอเค
วะเด้อ
อันนี้ easy
มันโกหกเรา
easy ไหมมันถามว่า easy ไหม
ไงพี่
เออเออ
ไงพี่อะไรวะเอาไว้มีคนเข้ามาคนนึงอะมีคน
เอ้ยมาไงอ่ะ
ใครฟะ
เข้ามาคนนึงอะไงพี่มันบอก
ฟิว
เดี๋ยว
ไงพี่
ไงพี่
แล้วแล้วแล้วนี่
มั่ว
เออ
ไปทางไหนอะใครเอา
นี่ไงก็กระโดดมานี่ไง
ไม่มีใคร
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีใครมาทางเดียวกันเลย <laughs> รอด้วย
ผมอยู่กับคุณนะคุณไปไหนอ่ะ
เนี่ยผมมาเนี่ย
เออมัน
ก็มาทางเดียวกันหมดเนี่ยแหละ
อ๋ออ๋อ
ก็คือไอพีไอพีขึ้นแมงบนแล้ว
ผมเดินมาก่อนคุณอีก
พี่นายกรุณารอมั่ง
อยู่นี่เอาเอามองข้างๆมาดิมองข้างๆมาดิ
โอเค
นี่ชูกาเคผมช่างสังเกตนะผมเคยดู
ทุบไปเลยทุบไปเลยทุบไปเลย
อู้
เอ
สังเกตคุณต๊กผมไปก่อนเลยนะ
ผมผมช่างสังเกต
โอ้คุณไม่รอเลยอ่ะ อุตส่าห์ชวนมาถ่ายคลิปนะเนี่ย
เออน่ะรอรอรออยู่แล้วรออยู่แล้วผมไม่ผมไม่กินเท่านั้นหรอก
เอาอีขี้โกงทุบอีก
ใครทุบ
โห
เอาเฮ้ยฟิลทุบอ่ะ
เอากำ
พลิก
เฮ้ยเฮ้ยฟิลทุบอ่ะอย่าทุบ บอกฟิวกำลังอัด อ๋อ ฟิวมันเข้ามา
ก็มันก็เข้ามาแหละ
เออ
อู้ตกอีกแล้ว
หัดคลิปอยู่ ออกไป
เอ้ยมาเร็วๆกันหน่อยสิครับผมรออยู่
ครับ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 รู้แล้วครับ
เดี๋ยวกินขนมรอแล้วกันนะ
ครับครับ ฮึบ ดูดูตากล้องช้าสุดเลยฮึบ
บอกเขาไปเลยว่ารู้แล้วว่าเป็นฟิล
ฮึบ ฮึบ เฮ้อเฮ้อ ถ้าตกนี่เฟลเลยเนี่ย
เควินฮีกอะ
เออ มาละ
มาแล้ว ไป
เนี่ยอะไรวะอ๋อ
เดี๋ยว
นี่นี่ลงไปข้างล่าง ไปดูตรงนู้นก่อนไป
มึงเงาเงี้ย เอ๊ะมานี่ก่อนทีนี่มาเข้าไปก่อน
อ๋อแบบนี้แบบนี้เคยเล่นแล้วแบบนี้เคยเล่นแล้ว
เอ่อ to save
อ่านที่นี่อ่านอ่าน
game to the layer save เลย นะ
save one นี่นี่ save
save แล้ว
save
ใจเย็นนะ
save เลย
next
ผมเดิน
รอ
level if
ลงมาแล้ว
ผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วย
you dead you die dead
save one
โอเค เอาเป็นว่ามันให้ checkpoint อะตรงนี้
save one อยู่ไหนวะ
งั้นเราไป
โอเค save one นี่มาแล้วโอเค save one
ทำไมมันเดินไกลอย่างนี้
โหวิ่งไกลมาก
คือกระตุกอ่ะ
พอแล้วแมวเดินมาผมนะ
กระตุกไหมกระตุกไหม
<laughs> อย่าเดินมาผมดิมาเดินมาผมเร็วเดินมาผม
ไหน
อันนี้อันนี้ save two แต่ประตู two เลยยังไม่เปิด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาเขาทำไม่เสร็จเนี่ยดูเด็บันไดไม่ครบ
ใช่
อืมโอเคกลับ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 
ที่รู้ยังงงกับแบบนี้หน่อยวิ่งไปวิ่งมาตอนเนี้ย
อืมใช่
ไม่ใช่ผมเคยเล่นแล้วผมเคยเล่นแล้ว
วันนี้คือ save ไงอันนี้คือ save
คือผมเคยคือผมเคยดูคลิปแล้ว
มาเร็วๆกลับกลับขึ้นกลับขึ้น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 
อ๋อน้ำผมมั่วอีกผมกลับไม่ทัน
<laughs> คุณจะเลยให้มันไวๆกันหน่อยสิครับ
น้ำผมมั่วเลย อ๋ออ๋อไป
ไป
อ่าผมผมไหลคนแรกเลยนะ
ไหนวะ
อ่ะไปเลย
แต่คนแรกไปเลยเอาเลย
โหสวยจัง
ไม่รอหนูเลย
เอ้ยเพิ่ง ผมเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้ว
อ๋อ เอ้า
เอ้ยทีนี้โอ้โห
จะทุบด้านล่าง
มาแล้วอ่ะอ่ะ
เอ้า มาทุบอีกทำไม
อ๋ออ๋ออ๋อผมเดี๋ยวผมเอาดีกว่าเดี๋ยวผมเองดีกว่า
อ่านั่นเลยไปเลย
ผมเร็วกว่า คุณมาก่อนกันเลยเดี๋ยวตามไป
เยี่ยมเจอเพชรกับไอรอน
เอาได้ เยี่ยมไม่เจออะไรเบย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่ามาพร้อมกันดีเฮ้ย
ก็ใจเย็นดิเบย เฮ้ยตรงนี้ขอลงไปสำรวจเองข้างล่างมีอะไรไหมข้างล่างก็มีกล่องดิ
ไม่มี
นี่จะดูก่อน
เขาบอก drop all
เออจริงว่ะ
ช่าง
อ๋อขอต้องการอะไรเพจขอต้องการเพจ
Stick หนึ่ง stick หนึ่งอันเดี๋ยวเพิ่งนับแป๊บนึงนะ stick สอง
อู้
มันมี stick ให้สี่สามอันอะ
stick ได้สามอัน แล้วมันมี stick แล้วมันให้ทำอะไรอ่ะ มาดูทางนี้สิ
ตรงนี้เพจหนึ่ง เอาจะเข้ามาทำไมด้วยกันล่ะ
เหยียบกันดิ
page one page two page three
อืม
วัน
แป๊บนึงแป๊บนึงนะตรงนี้มีคำอ่าน
เก็บไว้ก่อน
วันนี้เสียงแหบมากเลย
เอออ่านไม่ถึงอ่ะ
เก็บไว้ก่อน
อ่านไม่ถึงอ่ะ
เก็บไว้ก่อน เจออะไรเก็บให้หมด มันเป็นแต้ม
ไอเซนอย่าเก็บไอเซน
อ๋อ ตรงนี้ขอให้ทิ้ง
stick ไม่ใช่แก้ว
เขาบอกเหมือนต้องรีบอะไรสักอย่าง
ตรงนี้ขอ
เอามาเอาโยนมาโยนมาโยนมา
เออผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมรู้วิธีแล้ว ผมรู้วิธีแล้ว
โยนให้หมดเลยโยนเข้าไปให้หมดทุกช่องไปไหนอะ
ไปดิ มันต้องออกไปข้างนอก
เซนไปไหน
มันต้องออกไปข้างนอก มันจะโยนเข้าไปได้
เหรอ
เห็นไหมเนี่ยน้ำมันมาจากทางไหน
ทำไมตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้
ไหนไหนทางไหนวะ
เนี่ย ไอ้โง่
ไหน
นี่ไงก็เดินได้นี่เนี่ยก็ใส่ไปสิ เอา
ใส่อะไร
อะไรใส่อะไร
เอาเพเอาเอาเอาสติ๊กมามา
อืม
เอามา เอามาให้หมด
อ๋อ ไอทางน้ำนั่นน่ะเหรอ
เอามาให้หมด เอามาให้หมดเร็วๆ
เออ
แล้วทำไมคุณไม่ใส่ เอ้ยทำไมก่อนหน้านี้คุณไม่บอก
ไม่รู้
อืมนั่นไง
จบแล้ว เปิดยังโอ้ยเซนมันก็โอ้ย
ทางไหนวะ อ๋อ
เอ้า
อันนี้นี่ไงโยนเข้ามาเลยเอ้ยพูดผิด แป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมเคยดูอยู่
ไปเดินทีละคนนะเดินทีละคน
อ๋อนี่เขาวงกตแล้วพี่ เขาวงกตแล้ว เขาวงกตแล้วใครเจอก็ไป
อันนี้เลเวลสี่ part หนึ่ง
เอ้ยเม
นี่ มันจะมีกล่องให้เก็บด้วยนะ
ไอ้เซนถอยไป
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ย
ผมเป็นคนเจอ
เออโอ้ยมืด
ทาง
เฮ้ย เจอทางออกแล้ว
มืดมืดมืด
ผมเจอทางออกแล้ว
ทางนี้ไปไหนอะ
อ่าก็ไปดูด้วยกันสิครับผมกำลัง
โอ้ save to
เอ้า ผมเจอทางออกแล้วอ่ะ
ไป
ได้แล้ว save to
อ๋อ เฮ้ย อุ้ย ทางก่อนเจอ ทางทางออกเจอของ อุ้ย diamond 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 โอ้ของเยอะมาก
ก็ไปสิ
อือหือของผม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 ห้ามมันแย่งนะของผมของผม
คือไม่วางของกันหรอครับ
ของผม
นั่นเหมือนเดิมเยอะ
ของผมของผมของผม
เห็นผมเป็นตัวทิ้งขยะเหรอเนี่ย
แมปอีกแล้วอ่ะ
เออกระตุกอะจริง
โอ้ย
คือตอนนั้นเล่นกันสองคนแบบรู้สึกแบบนี้จะอยากใหญ่นะ
อันนี้ขาดอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้ได้เพชรมาสองก้อน
แป๊บนึง up fall down to
เฟล
ล่าง to to
ผมถามจริงเอากระดูกมาเอากระดูก
ถู
อันนี้
มาทำอะไรเนี่ย
อันนี้ผมไม่ไหวนะอันเนี้ยอันกลางผมไม่ไหวนะผมไม่ผมเกลียดกิน
เนี่ยผมถามจริงเอากระดูกมาทำอะไร
ก็ไม่ยากนะ
โอ้ยเฮ้ย
เออเดี๋ยวนะ
ผ่านกันยัง
หกเก้าห้าสิบสี่
สิบ สิบ
ห้าสิบสี่บวกสอง ห้าสี่บวกสอง
ยี่สิบสี่ยี่สิบยี่สิบ
ไหนอ่ะ
ฮะ
อืม
เก้าเก้าลบเก้าลบเก้าเท่ากับสิบโอเคอันเนี้ยถูกแล้ว เอาที่นี่ทำไมตรงนี้มันนานจัง
กำลังคิดอยู่อ่ะ มันต้องใช้อะไรนะเขาเรียก
สิบเก้าคูณเจ็ดทีนี้ไปคูณกันมาเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน
เก้าคูณเจ็ด เก้าเจ็ด หกสิบสาม
สิบสิบสอง
ถูกแล้วอันนี้
อันนี้ผิด อันนี้ถูกด้วย เอาไม่ถูก นั่นนี่นั่นนี่ถูก
อันนี้อันอันนี้ผิดไม่ใช่เหรอ
นั่นนี่ผิด อ่าผิดผิดอันนี้ก็ผิดด้วยเพราะอันนี้ไม่รู้
อันอันอันนี้ถูกนะ
อ้าวไม่ถูกอีก อันนี้ผมคิดถูกแล้วนะ
อันนี้น่าจะถูกนะ
อันนี้ผิด อันนี้ผมคิดถูกอันนี้คืออันนี้คือถูกอันนี้คือผิด
ด้านด้านล่างคือถูก เอ่อ
ใช่อะด้านด้านล่างคือผิด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดหกสิบเจ็ดเจ็ดหก
ก็เก้าเก้าลบเก้าลบเก้าก็เท่ากับลบก็
สี่
โอ้ย
ศูนย์แต่อันนี้มันเขียนลบเก้าอ่ะ ลองถูกไปแล้วกัน
ถูกอันนี้ถูก ก็มันเท่ากับลบเก้าอ่ะเออ
เอาถูกเหรอ
คิดยังไงของคุณ
ประตูเปิดแล
The key
้ ว
เออเปิดแล้วโอ้
วู
กระตุกอะกระตุกกระตุก
The key part หนึ่ง หากุญแจหากุญแจอันนี้ให้หากุญแจ
หากุญแจเหรอ
แน่แล้วเจอแต้มด้วยเว้ย
เออเจอ save key ละ
เอากุญแจเหรอ
เอ้ยนี่ผ่านแล้วเหรอ
ฮะ
นี่ผ่านแล้วเหรอ
เปล่าหมายถึงแค่บอกว่าเจอ save key
เจอเซฟที อ๋อ โอ้ยบักบักเอ้ยที่นี่มานี่หน่อยที่นี่มานี่หน่อย
คือผม ผมหาเจอแล้วผมหาเจอแล้วขอให้ทุบเพจขอให้ทุบอันนี้ขอให้ทุบอันนี้
เจออะไร
เจอแล้วเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
ที่ไหน เอ้ยติดประตู
หากล่องหาของดิหาของดิ
หาของเหรอ
พี่ไปหาของเหรอ
ตรงนั้นมันมีทางอยู่อ่ะตรงนั้นน่ะในห้องแรกอะมีทางอยู่อ่ะ
เนี่ย
ลงไปเลยลงไปเลยเซน
มีกระดูกกับ
ที่นี่
ผมไปก่อนนะ
มาเร็วที่นี่เข้ามาเร็ว
แป๊บนึงดูก่อน
ห้องแรกเลย
บริเวณนี้มีของอะไรมั่งไม่มีหรอก หรือว่าถ้ามีไม่เห็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมลงไปข้างล่างก่อนแล้วนะ
ว้าว
ลงมาซินี่คนเดียว พีก็ทำอะไรอยู่ตรงนี้จะมีของตรงนี้จะมีกล่อง
เฮ้ยคุณทุบทุบได้ไงอ่ะเขาให้ทุบเหรอ
เออ
อะไรผมผมมีอยู่นะ ผมได้มาเมื่อกี้
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
คุณลองไปวางที่เดิมเลย
ไม่รู้ไม่เห็น
คุณผิดแล้ว
วางเองดิวางเอง ก็เอานั้นวางดิก็เอาอันนั้นวางดิ
อุ้ยคุณโกงนี่หว่า คุณโกงอ่ะ
เออ ก็ผมไม่รู้อ่ะดิคุณก็วางอันนั้นดิ
ถ้างั้นเอางี้เอาอันที่พี่นายได้เอาลบทิ้งไปเลย คิดซะว่าเราได้เอาอันจริงไปวางแล้ว เพราะไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะตรงนั้นอะ
แต่เนี้ยอยากรู้มันคืออะไรอย่างอ่าซินนี่อยู่ไหนกันหมดเฮ้ยอยู่ไหนกันหมดเนี่ย บอกนะเดินมา
เนี่ยเอ้ยอย่าพึ่งลบอย่าพึ่งลบมันต้องมีวางเพจอีกอัน
ไม่มันเราเจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้วมาดิ
เนี่ย
แต่ไม่รู้ใช่เปล่า
กล่องว่างเปล่าว่างั้นเถอะ
กล่องเปล่าอะตรงนี้ เปล่า ไม่เปล่าหรอก
อ๋อ
มีกระดูก
มีอะไรมั่ง
กระดูกไม่เอา
เก็บเก็บเก็บผมเก็บผมเก็บผมเก็บ แนวมุมนี่เก็บ
ยังกระดูกผมมีสามสามมาแล้ว คือมันต้องวางเพจอะ
เชดที่ว่างเปล่า
กล่องกล่องนั้นเก็บหมดแล้ว กล่องนั้นเก็บหมดแล้ว คือมันต้องหาอันนั้นดิ
แถวนี้มีบ้างเปล่าวะ ไม่น่าจะมี
ซินนี่ไม่ได้อาจกดล้อมันให้ทุบอะไรมั่ง
ให้ทุบแต่เคอย่างเดียว
โอเค กล่องนี้น่าสงสัยว่ะ
กล่องในห้องอะเหรอ เดี๋ยวนะ
อ่า
แล้วคุณเสกมาทำไมอะ
เสร็จแล้ว
แล้ว แล้วคุณจะเสกมาทำไม
ไอ้ขี้โกง
เอ้ยเพิ่งอะไร
เดินไม่ได้
ก็เผื่อมันใช่ไง
เอ้า ไอ้ขี้โกงไปเสกตรงนั้นเฉยเลยไม่มาเสกตรงเนี้ย
แล้วคุณอย่ากดสวิตช์สิ
เฮ้ย ตรงนี้อาจจะมีแต้ม
เอ้า
โอ้ไม่ฟังกันเลย
ตรงไหนอะ
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เนี่ยข้างหลัง ข้างหลังซินนี่
ไม่ดับอีก
อ๋อ
เนี่ย
มันอาจจะแค่ล่อตาล่อใจเฉยๆโอ้อย่าทุบสิ
กลับไปไปสิถอยไปสิถอยไปให้หมดถอยไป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 
เนี่ย
เออใช่มีในนี้จริงด้วย
นี่ไงเจอสวิตช์
ทุบอ๋อแล้วสวิตช์อันนี้มาจากไหนอ๋ออันนี้ก็เหมือนเป็นเมื่อกี้ไง
อ้าวสวิตช์อยู่กับเขา
อุ้ยทะลุทะลุทะลุ เฮ้ยตัวไหน
เอาไปติดที่อื่นละ
ทำไม
รู้สึกตอนนี้จะเล่นกัน
เอ้
อะไร
โกงโกงมั่วๆแล้วจะไปกด
ยเข้าทีละคนเดี๋ยวอยากเลย
คุณจะกดทำไม
เฮ้ย
ก็ ก็บอกว่าอย่ากด
เป็น
อะไร
โอ้ย
ไม่
เลเวลเจ็ดไทม์เวลา
ถาม
เอาละ
น่านไงอันเนี้ยผมเคยเคยอยู่
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เคย เคยอยู่
ยากด้วย กดกด วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดไปถึงแล้วลูก
กดให้
เป็นไม่ต้องเซนไม่ต้อง อุ้ยตก
อืมตก
ทันไหม
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ไม่เคย ไม่เคยดู
มันข้างบนจะมีประตูอยู่
อ๋อ
ก็คือ
แล้วประตูจะเปิด ถ้าเรากดทันพอดีเป๊ะถ้าถ้าเราไปทันนะ
เอาผมกดให้ ถ้ามันปิดอ่ะ
โอ้เกือบตาย
ตกอีกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้ประตูมันปิดอยู่ อุ้ยตก
ตายกันแน่ ไอ้ขี้โกงบินขึ้น
ว้า
วิ่งขึ้นเลยล่ะผมวิ่งขึ้นเนี่ย
ตกอีกแล้ว
ผมไม่ค่อยอยากกระโดดเลย
จากข่าวก่อนที่เคยเล่นแมป
เดี๋ยวรอให้พวกคุณไปถึงก็ผมก็ ที พี ไป เออซินี่จำได้ไหมแมปกระโดดผมทีพีอย่างเดียว
อ่ะ กดโอเคผ่านผ่านพอดีเป๊ะ อ้าวประตูปิดไอเซนไปกดกันดิเซน
มาแล้ว
เซนไปกดก่อน
ได้ซูเปอร์แมนเอื้อเอื้อเลือดเกือบตาย
ต้องรอ
รอเลยพักหนึ่ง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง
ไม่ก็จะแบ่งเป็น
อย่าง
part หนึ่ง part สอง แต่ที่จริงไม่ค่อยอยากแบ่งหรอก map ถ้า map มันเป็นประมาณนี้
นี้จบก็คือเอ้ย กันเลยนะเปิดแบบให้ซินนี่เปิดเซิร์ฟแล้วอัดคลิปแล้วก็ แบบว่า
เสียงคุณก็
ดีไหม แบบประตูเปิดแล้ว
เซฟโฟ
อ้าว
อ้าวทำไมกูเข้าไม่ได้อะ
It just begin
เข้าไม่ได้อะ
ทีนี้เข้าไปแล้วแล้วผมก็เข้าได้แล้ว อ๋อแมปนี้พี่เอ็มพี่ไก่เล่นไง อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ได้ไง
ไอ้พวกคุณต้องเล่นสองคนคุณนะกดก่อนเดี๋ยวผมจะช่วย พวกคุณน่ะ
เฮ้ยรอผมก่อนเด้
กดอะไรอ่ะ
ตั้งไว้ก่อนดิตั้งไว้
เซนอย่าพูดมากเซนเซนอย่าพูดมากเซน
ตั้งไว้ตั้งไว้
The right begin at red cat
ตั้งไว้เอาให้มันพาไปถึงตรงประตูอ่ะ
below it.
เอ อ
Make sure you won't
ขี้โกง
die while in the
แป๊บ นึงคือมันต้องอันนั้น
เพิ่งเดี๋ยวอันนี้เซนต้องดูเซนต้องดูเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมดูเองดีกว่า
รู้แล้ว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 ต้องดู ห้ามให้ตกลาวา เฮ้ยผมขี้โกงดีกว่าเดินลงไปข้างล่าง
อืม
นะมาเดี๋ยวผมช่วยดูเองมา นี่ไงเดี๋ยวผมช่วยดูผมช่วยดู
อืม
กดตรงนี้ทีกดตรงนี้กดตรงนี้
อันไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน้องอันหนึ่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 ง
ไหนไม่รู้ลองกดดิ อันหนึ่ง อันหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่อันหนึ่งอ่ะ
อันสอง
อันสอง ไม่ไล่ไปเรื่อย
ไม่ใช่
อันสองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันสาม
ๆอืม
เอ๊ะอันสามก็ไม่ใช่อันสี่อันสี่ใช่
เอาแป๊บนึงนะ ขอพักเบรกสักครู่สแตมโทรมา โอเคกลับกลับมาต่อ
กดอยู่เนี่ย แปด
แปด
กับแมป
โอ้ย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 โอ้
โอ้โห โอ้โห
ย
คุณโหดไปแล้วนะ
แปด แปด
ทำไมคุณถึงโหดแบบนี้
แป๊บนึง
อุ้ยใจเย็นๆกันหน่อยดิ
ทุกอันแล้วมันไม่ได้อ่ะ ครบแล้วนะ
ไม่ได้ขี้โกงอะไม่สนละ
ลองส่องไปดูได้ไหมอ่ะ ขอลองสักอัน
เย้ผ่านแล้ว
เฮ้ย ผ่านแล้วไปทีนี้ไปทีนี้ไปผ่านละ
เดี๋ยว เมื่อกี้เพิ่งส่งรถไฟไป
โดยการขี้โกง นี่ไง คือผมขี้โกง
ประตูไม่เห็นเปิดเลยอ๋อประตูเนี่ยเซฟโฟ
เริ่มเลยนะ
เซฟโฟมันเกี่ยวเหรอ
ไปเล
เอาดิต่อ
ย
รถไฟไปดิรถไฟไม่เห็นไม่เห็นเปิดเลย
แต่ยิ่งเย็นรถไฟไม่ไป เปิดยัง เอ้ยต้องดันรถไฟ
ยัง
ไม่สนนะมันไม่ใช่ประตูทางนั้น ผมไปแล้ว ไปเวลเก้าแล้ว
อืม
โอ้โห อันนี้ อันนี้ อันนี้
คุณเล่นไปไม่รอใครเลย
เอาก็คุณอันนั้นเองอ่ะ
อืม
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
นอกจากคุณจะโกงแล้วคุณยังจะ
มาเป็นนี่มา
โอ้ยเกือบตายมา
เรามาช่วยกันกินเนี่ย
ต้องวิ่งไปนู่นเหรอ
อ่าฮะ มาแล้ววะอุ้ย
โดนธนู
โจรเหมือนกันนั่นน่ะ
อือฮึ
เอาทีนี่เอาคอกตายไปคอกตายละ
เยี่ยม ทองสี่อัน
ในกล่องนั้นมีอะไรวะ
มีทองสี่อัน
เอาเข้าไปยังในข้างในไง
เซฟห้ากดเลย เยี่ยม
เออ
แล้วคุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย
ขอบคุณ อ๋อในกล่องนั้นเลยเหรอ มีอะไรวะ
เก็บไปแล้ว
โอ้วางเปล่าอีก
The key อีกแล้ว
แล้วที่ล่ะ
The key
ขี่แล้วขี่แล้วเหรอ ผมขึ้นข้างบนก่อนนะ ข้างบนมีอะไร เนี่ย เวลสิบแล้ว
อู้เซฟหก
เวลสิบแล้ว เจอคีย์อีกแล้ว
กด save เลย
กระตุกวะ
Nothing here ไม่เชื่อหรอก
เนี่ยเจอคีย์นี่ไงกดดิ
โอ้แอปเปิล diamond ทอง โอ้
เอามา
iron
เอามา
อะไร
เอามา
เฮ้ยแบ่งกันเฟ้น
ไม่เกี่ยว
ของหนู
แบ่งกันเฟ้น
เนี่ยอะไรวะ อ่านดิ no เออชื่ออ่านอังกฤษไม่ออก
มันคืออะไรวะ
จนหาดิ
มันคืออะไร
มา
ในห้องนี้มีปุ่มอยู่อะ
ที่รู้ๆนะผมเคยดูแล้วแบบ
Nothing here อ๋อไม่ใช่ เข้ามาแล้วนี่
ไม่มีอะไรเปิดเลย
อู้ iron iron แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเก็บให้หมด เก็บให้หมด
ไม่สนเออ กันว่าใครจะได้แต้มเยอะ
อ้าว
อ้าวพีออกทำไมอ่ะ
รุด
ไอ้ nothing here นี่แหละ
กระตุก
อืม มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวลองกดใหม่แป๊บนึง กดอีกทีนึงปุ่มอะ เอ๊ะ แล้วมันมาจากไหน
มีเปล่า
เออ layer above ต้องหากล่อง เออ
นี่ไง save ที่หก save ที่เจ็ด
เจอไอเนี่ย แล้วแต่ว่าขึ้นไปไม่ได้อะ
ไม่สนแล้วไปไปด่านที่เจ็ดก่อนละ
ด่านที่เจ็ดอะไรของคุณนั่นมัน save
เออช่างเธอไป save ที่เจ็ดแล้ว
เอ้า save ที่เจ็ดอะไรของคุณอะ
เอาเปิดไม่ได้อีกไอ้ขี้โกง
พี่นาย
ครับผม
นี่มานี่ ขึ้นไม่ได้อะมันเหมือนมีอะไรด้านบนอะ
ผมไหนผมยังไม่รู้อะผมยังไม่รู้เลย
ผมจัดเอง
เออ รอแป๊บนึง
อืม
อ่ะ ลองกดสวิตช์ดูให้
ผมว่าต้องข้างบน
เอ้า
เอาแล้วคุณทีพีมาทำไมเนี่ย
<laughs> กดผิด
อืม
อันนี้ไปไหนอ่ะอันนี้มันไป save น่ะไม่ไปเล่นต่อไม่ไปเล่นเดอะคีอ่ะ
กำลังไป
อืมผ่านแล้วเหรอ
นี่ save เจ็ด
มันจะผ่านยังไงวะขี้โกงนะ
มันไม่ใช่ด่าน
เอานี้
นี่มันเป็น save แล้วคุณจะมาเล่นกับตรง save ทำไม
ก็ไม่ใช่ ก็คุณอะไรอยู่ดีๆก็ทีพีมา
แล้วคุณจะไปไหน
คุณจะทีพีมาหาป้าคุณเหรอ อยู่ๆคุณก็ทีพีมาเล่นอยู่ดีๆอ่ะ
save เจ็ด save หก
เจอทางแล้วด้วยอ่ะ
ซินนี่ซินนี่เจอแล้วเจอเพจแล้วเจอเจอนี่แล้วได้อันนั้นแล้วอะไรสักอย่างเนี่ยได้เนี่ยมา
ด่านแรก
เอากำ
ไหนได้มา
เนี่ยนี่
ไปดิไปเลย
ขอทีพีไปหน่อยเถอะ
ถ้าเวลา
ทามอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเวลาแก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอันนี้เอาอีกแล้ว
แล้วนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันกดปุ๊บเริ่มทำงานแล้วทุกคนอ้าวแล้วโอ้ยยังไง
พีไอพี
ฮะ
ได้ยินใช่ไหม
โอ้
อัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งอย่า
ไม่ได้ยินมั้ง
ทางไหนวะ
เพิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทางนี้
เอ้าเวนเข้า
layer
ไอติวอะ
ไม่ทัน
layer ได้แล้ว
โอเคดีมาก
กดดิ
อู้อย่าทุบอย่าทุบดิวะ
ผมไม่ได้ตอบ
หมายถึงไอเซน
เอาเหรอ
นี่ save เจ็ดนี่
เซฟเจ็ด
save เจ็ด
เฮ้ย save ก่อนดิ
What the fuck
เอ้ยเพิ่งอันนี้คือวัดอ้าวมันดาวโอ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย
ข้างล่างตายไหม
พอยัง ถามตกมันพอยังยังยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายเพิ่งไปนรกให้ไปนรกมันจะมีเพจอยู่
มานี่มานี่
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
บู
ให้ไปนรกเหรอ
นี่เปิดแบบออฟเพจ
น่าจะใช่นะ
อ๋อให้ไปหาเพจ
ไหนอะ ที่ไหนอะ
ลองกลับไปอีกทีนึง
ไปละไปละเหมือนแบบนั้นอีกละ
เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ เออ กลับไป
มันกลับไม่ได้อะ
เอ้า
เอากลับได้แล้ว
แล้วมาเกิดที่ไหนวะเนี่ย
อ้าวแล้วมันมาที่ไหน อ้าว
เอ้า กำเลย
เวรละ
ไหนวะ อ้าว
บรรลัยกัน
อ๋อ เกิดตรงนี้อ๋อสวยแล้วไง
แล้วไหนอะจะไปหากุญแจจากไหนอะ
กลับไปนรกอีกทีนึง กลับไปใหม่
กระตุกเลยตอนเนี้ย
ถ้ากลับไปที่เดิมนี่ โอ้โห กลับมาที่เดิมจริงด้วย แล้วจะกลับไปยังไงวะ
ก็ตายดิ
ใต้ของตกป้าที่นี่
ไม่อะไม่ตก แต่ว่าแล้ว
นี่ไงมาเกิดจุดเริ่มต้นเลย
อืม
โอ้ดีเรายังมี save อยู่เรามี save อยู่
save บ้าอะไรได้ตอนนี้
อืมของไม่หายออกไม่หาย
เอาแล้วไหนที่ save อ่ะ
เนี่ย
เกิดจุดเริ่มต้นเลยอะ
checkpoint
อะไร
ไปใหม่ก็ได้
ก็มีที่ save อ่ะ เราถึงที่ save ที่หกเนาะ
หนึ่งเมื่อกี้เราเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
หนึ่ง
สอง
นั้นตรงนั้นก็ต้องขอขี้โกงหน่อยเนาะ
อืมลอง สาม เส้นอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
สี่
เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกเหมือนมามั่วละ แป๊บนึง
พิมพ์
ที พี เลย
ห้า เอออย่าเข้ามาห้องนี้ได้ไหม อัดคลิปอยู่
ลองห้องเลย ห้องเอ้ยมันห้องผมไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวนะ แต่เดี๋ยวจะขอตัดไปคลิปสองเลยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกคลิปนี้จะยาวละ
เออ
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวไปพบกันต่อในคลิปที่สองครับ